แต่ว่าผมก็นั่งเห็นแสงสว่าง เป็นวงวงสาธุจ้ะ ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นจากข้างในตัวของผม จนออกมานอกตัว และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผมรู้สึกเย็นและสงบมาก โอ้สาธุ หลังจากได้รับประสบการณ์จากสมาธิทำให้ผมอยากทราบว่านี่คือประสบการณ์อะไร โอ้ สิ่งที่ท่านเห็นนี่นะจ๊ะ คือแสงแห่งธรรมะ นี่นะจ๊ะ แสงแห่งธรรมจ้ะ และแสงที่เกิดจากความบริสุทธิ์ ของกายวาจาใจ ที่ถูกกลั่น ด้วยใจที่หยุดนิ่งแล้วนี่นะจ๊ะ ในระดับหนึ่ง เพราะนั้น ความบริสุทธิ์ของใจจึง ฉายแสงออกมานี่นะจ๊ะ ซึ่งเป็นแสงที่จะส่องทางชีวิตภายในของท่าน ให้สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ท่านได้สมหวังในชีวิต แสงความบริสุทธิ์ที่ท่าน ใจของท่านเริ่มรวมหลุดจากนิวรณ์ทั้งห้า นี่นะจ๊ะ เครื่องกั้น ใจไม่ให้สว่างหรือความมืดถูกทำลายไป คือใจท่านหลุดจาก ความคิดแบบเรื่องโลกโลก เช่นเกี่ยวกับเรื่อง นิวรณ์ทั้งห้านะจ๊ะ จากเรื่องเพศเรื่องทรัพย์ เรื่องความขุ่นมัวความโกรธเคือง อะไรกัน เรื่อง อ่าความฟุ้งในเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็ความสงสัยลังเลใน วิธีการปฏิบัติที่จะดับทุกข์ได้ของท่านหายไป เพราะฉะนั้นท่านไม่ลังเลเลยว่าสิ่งที่ทำนี่ถูกต้องแล้วนี่นะจ๊ะ ความง่วงความอะไรท่านเอาชนะได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใจก็หยุดนิ่งได้ในระดับหนึ่งทีเดียว จนแสงสว่างแห่งธรรมจึงเกิดขึ้น แสงความบริสุทธิ์ แล้วก็จะส่อง ให้เห็นชีวิตภายใน ที่ประณีตขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นสูงส่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะองค์นี้สำคัญทีเดียว สำคัญมากๆเลยนะจ๊ะ มาบวชด้วย บุญเก่าทำให้เกิดแรงบันดาลใจเนี่ยนะจ๊ะ ทีนี้พอท่านเห็นแสงสว่างแล้ว นี่จ้ะ ท่านก็ได้ไปสอบถามชาวเกาหลีด้วยกัน ก็ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเลยครับ นี่เนาะ ท่านก็ไม่ไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นนะ ผมจึงออกเดินทางไปญี่ปุ่น ไปตะเวนถามที่ญี่ปุ่น ว่าแสงที่ ท่านเห็นเนี่ยคืออะไร นี่จ้ะ เออ แต่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีใครตอบผมได้เลยโอ้นี่เนาะ อ๋อท่านต้องเป็นผู้ให้คำตอบของญี่ปุ่นมากกว่า เออตอบไปนี่นะ ไม่หยุดเพียงแค่นั้น ท่านไปแดนพุทธภูมิอินเดีย โอ้นี่นะ ไปถามที่อินเดีย ว่าแสงสว่างที่ท่านเห็นเนี่ย มันคืออะไร มันเกิดจากอะไร นี่เนาะ แล้วมันดีไหม นี่นะแล้วจะให้ทำไงต่อไป เออ แต่ที่อินเดียก็ไม่มีใครตอบผมได้เลย โหนี่จ้ะ นี่ท่องแดนพุทธภูมิแล้วนะ <laughs> นี่ ท่านก็ยังไม่หยุดยั้งแค่นั้นนะจ๊ะ ในใจลึกๆท่านก็คิดว่าต้องมีใครให้คำตอบท่านได้ สักคนหนึ่งนะ สักแห่งหนหนึ่งในโลกนี้ไม่มีท่านก็จะตะเวนไปเรื่อยๆแล้วท่านก็ไปที่ศรีลังกาโอ้นี่เนาะ ก็ไปถามว่าแสงสว่างที่ผมเห็นเนี่ย คืออะไร นี่เนาะเออมันเกิดได้ยังไงเนี่ย นี่เนาะ แล้วถูกต้องไหมแล้วจะทำยังไงต่อไปอย่างเงี้ยเออ แต่ที่ศรีลังกา ก็ไม่มีใครตอบผมได้เลย ท่านก็ไปหยุดยั้งแค่นั้นนี่นะจ๊ะโอ้ เมื่อท้องพื้นที่ติดกับท้องทะเลถามเรียบร้อยแล้ว ขึ้นเขาดีกว่า ท่านไปที่เนปาลอ๋อนี่เนาะ ไปที่สูงเลย ก็ไปถามคำถามเดิม ว่าแสงสว่างที่ท่านเห็นเนี่ย มันคืออะไร เกิดขึ้นได้ไงเนี่ยแล้วทำไงต่อไปเนี่ย นี่เนาะ เป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะแต่ก็ไม่มีใครตอบผมได้เลยอ๋อ ก็ไม่มาอีกสักแห่งหนึ่งนี่นี่เนาะ <laughs> นี่นะ เออเนี่ยนะ แปลว่าท่านจะต้องเป็นผู้ให้แสงสว่างในแต่ละประเทศที่ท่านไปนี่แหละ เออ เมื่อไม่มีใครตอบท่านได้ ท่านจะเป็นผู้ให้คำตอบกับทุกๆคน ที่ท่านไปถามมาทุกๆแห่ง นี่นะจ๊ะต่อไปในอนาคต นี่จ้ะนี่ท่านไม่ธรรมดาหรอก ไม่ธรรมดาเลย